สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิมาขายซิ่น มื้อนี้ก็ได้ ผู้ใดสนใจก็ทักมาเด้อค่ะเด้อ มีแต่ผืนงามๆ สีงามๆ ราคาถูกๆ ผืนละ 650 รวมค่าส่งทุกตัวเลยค่ะเด้อ นี่เด้อ แต่ผืนงามๆ ผู้ใดอยากได้ผืนใดก็ทักมาเด้อค่ะเด้อ ใครสนใจอยากได้ซิ่นก็ทักมาเด้อค่ะเด้อ นี่ก็ได้ผืนละ 650 บาท มีหลายสีหลายลาย เลือกเอาเลย ผืนที่แรกก็ 650 ผืนที่สองก็ 650 ผืนที่สามก็ 650 คือกัน ผืนที่สี่ก็ 650 คือกัน ผืนที่ห้าก็ 650 ผืนที่หกก็ 650 คือกัน ราคาเดียวกันหมดเลยนะคะ ผืนที่เจ็ด อันนี้ผืนที่เจ็ดก็ 650 ผืนที่แปดก็ 650 ผืนที่เก้าก็ 650 ราคาเดียวกันหมดเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดสนใจทักมาเลย ผืนที่ 10 อันนี้ผืนที่ 10 นาคสนนี่ อันนี้นาคสนนี่ก็ 650 คือกัน เขาเอิ้นมีสิ่ง นี่มีสิ่ง อันนี้ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 อันนี้ผืนที่ 11 นี่ก็ 650 คือกัน ผืนที่ 12 นี่ ผืนที่ 12 นี่ 550 รวมค่าส่งเลยนะคะ ทุกตัวรวมค่าส่งเลยค่ะ อันนี้ก็ 550 คือกัน สนแม่บ้าน มันเป็นมีสองสกอ มีสองสกอ สนแม่บ้าน อันนี้สิแพงกว่าหมู่อันนี้ นกยูงใหญ่ นี่นกยูงใหญ่ 100 กว่าลำ นกยูงใหญ่ อันนี้ 800 อันนี้ 800 บ่ขายแพงเท่าหมู่ดอก 800 บ่ขายแพงเท่าผู้อื่น อันนี้ขายถูกกว่าหมู่ สีงาม สีสดใส นกยูงใหญ่ ผืนละ 800 อันนี้ รวมค่าส่งคือกัน สามนี่ 550 นี่ สองสกอ ซุมนี้ 650 รวมค่าส่ง อยากได้ผืนใดก็ทักมาเด้อค่ะเด้อ ยายรัตมัดหมี่จัดให้ได้หมด เดี๋ยวผืนที่หนึ่งที่สองที่สามก็ว่ามา ราคาเดียวกันหมดยายรัตจัดให้ ผืนที่หนึ่ง ผืนที่สอง ผืนที่สาม ผืนที่สี่ ผืนที่ห้า ผืนที่หก ผืนที่เจ็ด ผืนที่แปด ผืนที่เก้า ผืนที่10ผืนที่11นี่650รวมค่าส่งทุกตัวเลย อันนี้550นี่ ผืนที่11 12 13นี่ก็รวมค่าส่ง550นี่800รวมค่าส่งคือกันแพงกว่าหมู่งามกว่าหมู่ คนกำลังนิยม นกยูงใหญ่ ผู้ใดสนใจก็ทักมาเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวยายรัตมัดหมี่ก็ถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนรุ่นก็ถ่ายเบิ่งแนวอื่นคือเก่าแล้วเบิ่งแล้วก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายรัตมัดหมี่นำแหน่เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ ทักมาทักมาผู้ใดสนใจทักมา